นี่หน้าท้องแบนเอามันกลับมากินจนพุงย้วยพุงโตแล้วต้องเอามันกลับมานะคะเดี๋ยวเราจะคุกเข่า วันนี้เล่นท้องวนไปวนไปท่าแรกนะคะ อ่ะ ให้ให้เกร็งลำตัวแข็ง แข็งแล้วเอามืออ้อม ไปแตะอยู่ตาตุ่มฝั่งตรงข้ามให้ได้ นะคะอ่ะนะคะห้ามที่กดที่ที่โกงเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะตัวต้องแข็งกระดานเกร็งหน้าท้องเหมือนที่เกร็งแพลงเหมือนที่เกร็งแพลงเลยเนี่ยเกร็งโยได้แค่ไหนโยได้แค่ไหนโยแค่ไหนเอ๊ะโค้ชเดี๋ยวลองโยกดูสิ โยกไปได้แค่ไหนอ่าเราจะเกิดอาการเกร็งท้องขึ้นนะคะถ้าเราโยกไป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 อย่างเงี้ยฮะ ยังไงก็ไม่ล้มนะถ้าเกร็งได้ขนาดนี้จะเกร็งมากเลยนะคะอ่ะไปเราก็เกร็งท้องแล้วเราก็เยี่ยวแตะปุ๊บ ขึ้นมา ขึ้นมาใหม่แล้วก็ลงไปใหม่แตะปุ๊บ ขึ้นมาเอนลงแตะปุ๊บนี่โค้ชสามารถเอานิ้วนะคะ จิ้มไปถึงพื้นได้เลยนะคะเอามาแตะที่ข้างตาตุ่มแบบนี้ปุ๊บนี่นะคะเอาปุ๊บนี่ตัว ลำตัวแข็งแข็งแบบนี้แหละนะคะกล้ามเนื้อท้องชั้นในกล้ามเนื้อหลังจะดีหมดเลยได้ทั้งคู่นะคะนี่เพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันตึงตั้งแต่ต้นขาหน้าท้องกล้ามเนื้อหลัง ตึงตึงตึงโดนหมดเลยหนึ่งสองสามได้หมดนะคะท่าที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำหนึ่งนาที ไปเรียนท่าสองดีกว่า <laughs> อ่ะท่าสองนะคะเรามานี้ อ่ะวนมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในท่านี้นะคะเสร็จแล้วนะคะดึงมือ อ่ะดึงเข่าหาเอลโบถึง เขาเรียกอะไรข้อศอกข้อศอกแต่ว่าคนชอบทำอย่างนี้ ไม่ได้เกร็งตัวเป็นแพลงผิด ท่านี้เบื้องต้นคือ full plank นะคะ ตั้งแต่ต้นคอจนถึงน่องจะต้องตรงเป็นกระดาน หลังไม่แอ่นตูดไม่โด่งคุณจะต้องแพลงแข็งๆได้ตลอดเวลาเมื่อชักเข่าเข้าหาข้อศอกแล้วกลับไปสู่ท่าแพลงให้ลำตัวแข็งอยู่เหมือนเดิมอ่ะแข็งได้ตลอดเวลาอันนั้นแหละนะคะจะได้นะคะหน้าท้องที่กระชับและการดึงเข่าเข้าหาข้อศอกมันจะทำให้ท้องน้อยไขมันใต้สะดือออกนะคะมันเป็นสองเด้งแทนที่จะแพลงอย่างเดียวให้กล้ามเนื้อท้องชั้นในแข็งอย่างเดียว การดึงตอนที่ดึงเข่าเข้าหาข้อศอกเราต้องเกร็งหน้าท้องนะคะหน้าท้องล่างจะออกดีด้วยนะคะ advance ขึ้นมาจาก plank ปกตินะคะเขาเรียก knee to elbow นะคะท่านี้ knee to elbow เอาเข่าไปชนข้อศอกฝั่งตรงกันข้ามแล้วกลับสู่ท่า plank ให้ถูกต้องเสร็จแล้วสลับข้างซ้ายมาชนข้อศอกข้างขวาแล้วกลับไปสู่ท่า plank อย่างถูกต้องนะอ่ะไป อาจจะทำให้ดู ดึงเข่าเข้าหาข้อศอกกลับสู่ท่าแพลงดึงเข่าเข้าหาข้อศอกกลับสู่ท่าแพลงไปเรื่อยๆแพลงตรงเนี่ยคอไม่มีแบบปล่อยลำตัวนะไม่มีนะเกร็งลำตัวตลอดเวลาดึง ลง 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 ค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆทำไปหนึ่งนาทีก็อ้วกแตกแล้วนะคะบอกได้เลยท่านี้หนึ่งนาทีก็อ้วกแตกแล้วนะคะ <laughs> อ่ะท่าที่สองจบไปนะคะวนไปสู่ท่าที่สามกันนะคะอ่ะไม่มีท่านี้ไม่ได้นะคะเราก็เหมือนเดิมนะคะเอนตัวนะคะให้เหมือนจะล้มล้มจะล้มจะล้มจะล้มแต่ไม่ล้มเราเกร็งลำตัวไว้เสร็จแล้วบิด บิด เอาบิด เอาบิดตอนจะบิดต้องเกร็งลำตัวแน่นเกร็งหน้าท้องแน่นบิดกล้ามเนื้อท้องเกร็งหน้าท้องแน่นบิดกล้ามเนื้อท้องเกร็งหน้าท้องแน่นบิดกล้ามเนื้อท้องไม่ใช่ส่ายแขนไปมาใครส่ายแขนไปมา ขอประทานโทษมันจะได้หน้าท้องได้อย่างไรถูกไหมถูกไหมไม่ได้เบี่ยงแขนอย่างนี้อย่างนี้มันต้องเกร็งกล้ามท้องแล้วบิดกล้ามท้องเกร็งกล้ามท้องบิดกล้ามท้องไปเรื่อยๆสวยๆช้าๆอย่างนี้นะคะหนึ่งนาทีนะคะวนไปแล้วนะคะสามท่านะคะอ่ะท่าหน้าท้องท่าถัดไปนะคะท่าที่สี่นะคะอ่ะเราดูนะคะ เราก็แค่ดึงตัวขึ้นพุงให้เยอะที่สุดวางสะโพกลง แตะพื้นเบาๆเบาๆดันขึ้นไปใหม่ หัวอย่างนี้ คอคอจะต้องไม่ฝืน ไปตามสรีระจำไว้ว่า weight training ไม่มีส่วนใดฝืนมันจะต้องตามสรีระอ่ะดูใหม่ อ่ะ ปุ๊บขึ้น ดึงพุงให้สูงสุด ถ้าดึงสูงสุดก้นจะ fix ก้นมันจะแบบล็อกก้นจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนก้นมันจะบีบตัวกระชับอัตโนมัติถ้าพุงเรายื่นสูงพออ่ะลองดูนะยื่นยื่นแค่นี้ตูดตูดไม่กระชับถูกไหมอ่ะถ้ายื่นสูงสุดก้นมันจะเป็นลูกเอง ได้ทั้งท้องได้ทั้งตูดท่านี้มันจะต้องได้ทั้งท้องและได้ทั้งตูดเพราะว่าเรายกพุงสูงพอเหมือนที่เรายกท่าบิดเลยนะคะอ่ะไปแล้วนะคะท่าหนึ่งท่าสองท่าสาม ท่าที่อ่ะท่าที่สามแล้วนะคะต่อไปท่าที่สี่นะคะเราจะทำ burpee burpee นะคะวันนี้ขอสี่ท่าพอเพราะว่าหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวโค้ชจะเอาท่าง่ายให้ อันนี้สำหรับคนท่าปกติไปก่อนนะคะอ่ะต่อไปนะคะจริงๆมันก็ไม่ยากนะ อ่ะท่านี้นะคะอ่ะเราก็ก้าวก้าว ชู ไป ดึงดึง ตัวตรงเป็นกระดานใครที่แบบ ใครที่แบบ หนีไม่ได้นะอ่ะเราจะทำ frog ปึ๊บปึ๊บลุก ยืดหน้าท้องตึง ลงมาไปไป กลับเอามือวางเอาเท้ามาวางข้างมือเท้ามาวางข้างมือชู ปึ๊บสองนะคะอ่ะอันนี้แหละ burpee แบบง่ายนะคะเราทำหนึ่งนาทีทั้งหมดมีสี่ท่าจัดมาให้วันนี้อ่ะ จบแล้วนะคะท่า basic เดี๋ยวมาดูว่าท่าไหนที่จะต้องมีท่าง่ายบ้างนะคะอ่ะท่าแรกนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครถ้าใครทำไม่ไหวนะคะไม่ไม่ต้องดึงเข่าเข้าหาข้อศอกก็ได้อย่างนี้เอา อันนี้อันนี้เอา ไปเรื่อยๆ mountain climber เอาไม่ต้องมีหัวโบแต่ว่าเก่งหน้าท้องตัวตรงเป็นกระดาน พอเก่งหยุดเก่งหยุด หนึ่งนาทีก็อ้วกแล้วนะคะ ท่าสองนะคะ อ่ะ Russian twist ไม่มีท่าง่าย นะคะเพราะว่ามันทำได้ทุกคนนะคะอ่ะท่าสามนะคะ ท่าสาม คือถ้าเราถ้าเราถ้าเราทำแบบท่าอย่างนี้ ไม่ไหวเพราะว่าแขนแขนไม่แข็งแรง แขนไม่แข็งแรงนะคะอ่ะเราจะเปลี่ยนนะคะเราจะเปลี่ยนท่าให้คุณนะคะท่านี้มันไม่ได้ยากสำหรับการยกตัวขึ้นหรอกแต่ว่าบางคนอ่ะแขนมีอุบัติเหตุมา หัวไหล่ฉีกมาแขนมาแขนเจ็บมา ทำไม่ไหวโค้ชจะให้ทำท่านี้สไลด์ สไลด์ สไลด์ ขอบอกว่าเท้าลอยตลอดเวลาหนึ่งนาทีไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายง่ายของโค้ชคือไม่ง่ายวันนี้ <laughs> อ่ะดูอีกครั้งนะคะเอนตัวเหมือนจะล้มเหมือนจะล้มไม่ใช่ตั้งฉากอย่างนี้นะตั้งฉากนี้ไม่ได้นะเอนตัวเหมือนจะล้มเห็นไหมเหมือนท่า เอ่อ Russian twist เลยเอนตัวเหมือนจะล้มแล้วก็สไลด์เอาสไลด์เอา ไปเรื่อยๆหนึ่งนาทีคุณเกร็งได้หนึ่งนาทีก็ยอดเยี่ยมแล้วบอกได้เลย ยอดเยี่ยมแล้วอย่างนี้นะอย่างนี้นะท่าง่ายอ่า ต่อไปนะคะมือกระดานนะคะหัวไม่ต้องงัดหัวตามสรีระดึงตัวตรงเป็นกระดานนะคะ ดึงหางเข้ามีหางก็ดึงเข้านะคะบางคนเนี่ย พุงแอ่นบางคนก็ตูดโด่งผิด แพลงสอนหลายรอบแล้วนะคะว่าตั้งแต่หน้าอกจนถึงหน้าแข้งตรงเป็นกระดาน นะตัวตรงกระดานตั้งแต่กระดูกคอจนถึงน่องเกรงไว้ขแมวพุงแน่นพุงยุบหาเอ่อสะดือยุบหากระดูกสันหลังแล้วคุณก็ทำอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไม่ต้องยืนเพราะว่าผู้สูงอายุบางคนลุกๆนั่งๆเขาเรียกว่าอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะน้ำในหูไม่เท่ากันได้ฉะนั้นอยู่แค่นี้นะคะแล้วก็กลับไป กลับไป บางคนเนี่ยเพราะเห็นทำผิด สิ่งที่ได้คือคือตอนกลับถ้าคุณกลับแค่ครึ่งทางกลับแค่ครึ่งทางนี้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยกลับครึ่งทางตัวก็ไม่ตรงเข้ามาใหม่ออกไปใหม่เข้ามาใหม่ ออกไปใหม่ ผิด ไม่ได้เลยนะคะต่อจะต้องกลับสู่ท่า plank full plank แบบถูกต้องเท่านั้นฉะนั้นทุกคนจะต้องไปตัวตรงเป็นกระดานกลับกลับจึ๊บไหว้พนมมือ วางใหม่ไปไป กลับกลับยก ไม่ต้องเร็วตามโค้ชช้าได้แตะ ไป แตะ รอนะคะไปเรื่อยๆเกร็งลำตัวแข็งๆยกลงไป ยกลงไป ไป ขึ้นมาลงไปใหม่ ขึ้นมา ลงไปใหม่ลักษณะได้กล้ามเนื้อท้องเหมือนซิทอัพ แต่ทำแบบนี้ง่ายกว่าไม่ต้องซิทอัพนะคะไปเลยได้กล้ามเนื้อเหมือนกันเลยนะคะไป สามสิบวิแล้ว นะคะ อ่ะ ไป หนึ่งนาทีเท่านั้นแป๊บๆก็หนึ่งนาที ใช้กล้ามเนื้อท้องสุดๆเลยนะคะท่านี้ขอบอกถ้ามือคุณลงไปเกือบถึงพื้นได้ นะคะกล้ามเนื้อท้องโดนโดนโดนมากๆอ่ะเตรียมท่าสองไว้นะคะ Russian twist เตรียมท่าสองไว้เอนตัวในจุดที่แบบเกือบจะล้มแต่ไม่ล้ม เกือบจะล้มแต่ไม่ล้มห้ามตั้งนะอ่ะไปบิดกล้ามเนื้อท้องช้าๆบิด อู้ บิดห้ามเอาหลังตั้งนะห้ามเอาหลังตั้งนะไม่นั้นไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อท้องเกร็งนะคะ มันจะเกร็งตอนที่แบบเอนเยอะๆนี่แหละนะคะ ไปเรื่อยๆหนึ่งนาที อู้ อู้ เอาบิดกล้ามเนื้อท้องเกร็งหน้าท้องบิดเกร็งหน้าท้องบิด เกร็งหน้าท้องบิดเกร็งหน้าท้องบิดอ่าไปเรื่อยๆไป ไป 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 บิด ลุย บิด ลุย บิด อ่ะลุย อ่ะเกร็งกล้ามเนื้อท้องบิด อู้ ไป ลุย แปด เจ็ดหก ห้าบิดสี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ต่อไปนะคะ ท่าแชร์นะคะอย่าลืมว่ายกพุงสูงจนกระทั่งก้นล็อกถ้าก้นไม่ล็อกผิด ยก ก้นล็อก ลงมา ลงมาไม่ต้องแตะพื้นไม่ต้องแตะพื้นแตะนิดเดียวขึ้นไปใหม่ ก้นล็อกค้างไว้ อ่ะลงไปถ้าใครดึงพุงไม่สูงก้นไม่ล็อก ไม่รู้สึกว่าก้นล็อกนะคะ คุณทำผิดอันนี้โค้ชก้นแข็งเลยนะคะซินดี้ดึงขึ้นไปจนแบบพุงทะลุหาเพดานก้นนี้ล็อกก้นแข็งเลยนะคะ สามท่านี้ได้ท้องได้ก้น นะคะ อ่ะ สี่ ใครแขนไม่แข็งแรงก็จะทำไม่ได้นะคะ ห้า ไป หนึ่งนาที ไป คอหงายไปเลยนะคะ ดึง ครบ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า เบอร์ปี้แบบง่ายเตรียมตัวนะคะไป plank อย่างถูกต้องตัวตรงกระดานเขมวพุงนะคะจนสะดือเนี่ยจะติดกระดูกสันหลังละตัวตรงไปกระดานไป ยืดหน้าท้องตึง ลงมา ไป plank ให้ถูกต้อง ไปกลับยืด ลงไปไป กลับกลับยืด ใครนะหลังแอ่นผิดนะใครก้นโด่งก็ผิด full plank ให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ ดึงขาไปไกลเกร็งหน้าท้องสักพักหนึ่งเกร็งหน้าท้องสักพักหนึ่งค่อยดึงขากลับ ไปเรื่อยๆ ยืด plank กลับกลับ ยืด ไป plank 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 plank กลับกลับ ยืด ไปเรื่อยๆ เอ๊ะมันมีห้าท่านะโค้ชจำได้ มันมีห้าท่านะ อ่ะ หายไปท่าหนึ่งนะคะท่าสุดท้าย เดี๋ยวเราจับเวลาที่หนึ่งนาที นะคะ อ่ะ ท่าสุดท้ายมันมีห้าขอประทานโทษมีห้า จำไปได้ไงเนี่ยว่าสี่ อ่ะ ท่าสุดท้าย เตรียมตัว อ่ะดึงเข่าแพงดึงเข่าแพงดึงเข่าแพงดึงเข่า แพง ดึงเข่าแพง ไปเรื่อยๆตัวตรงในกระดานแพง แพง แพง ดึงเข่าให้ถึงข้อศอกแพง ไปเรื่อยๆได้แขนกระชับด้วยนะคะท่านี้ ไป ไปเรื่อยๆ เหมือนแพ้หนึ่งนาทีแต่ยากกว่า ไป สิบสามแล้วนะคะเหลือสิบสาม สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค จบแล้วนะคะท่าสุดท้ายยากสุด เพราะว่าไม่ได้ยากที่ ที่ท่าแพลง แต่ว่าใช้แรงแขนหนักมาก นะคะ เดี๋ยวจะเอนตัวนะคะเอนตัวเท่าที่ไหว ไป หนึ่ง ไป สอง ไป สามตัวแข็งแข็งตัวไม่แข็งผิดไป ห้า วิ่งขึ้นมา ไปเหมือนซิทอัพเลยนะคะไป โอ้ อ่ะไป เออ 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 ไป เดี๋ยวสลับสลับขึ้นมานะคะกระจายการใช้แขนนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยววางแบบใหม่ เริ่มไป สามสิบวินาทีแล้ว อ่ะเกร็งลำท้องลำท้องนะคะแข็งแข็งเกร็งลำท้องลำตัวแข็งแข็ง อ่ะลงไป อู้ โอ้โอ้ อ่ะ อู้ อู้ ใครไม่มีกล้ามท้องให้มันรู้ไปนะคะท่านี้สร้างซิกแพคสร้างกล้ามท้องแบบสุดๆไปเลยอ่ะต่อไปท่าที่สอง Russian twist นะคะ Russian twist เตรียมตัว ไปบิด เกร็งหน้าท้องบิดเกร็งหน้าท้องบิด ไป ออกกำลังกายทุกวันคลายเครียด เครียดไปก็เท่านั้นถึงเวลานอนก็นอน ซินดี้ต้องเครียดนะพ่อยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยเนี่ย ยังไม่ดีขึ้นเลยอะค่ะ แต่เราก็เป็นคนดูแลนะคะ เราก็จะต้องแข็งแรงไว้ เครียดนอนไม่หลับเดี๋ยวภูมิตก มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเต็มที่ ซักถามกันทุกวัน ให้กำลังใจกันทุกวันนะคะอย่าไปเครียดมากนะคะ <laughs> member บอกว่าเห็นโค้ชแบบ คุณพ่อเป็นหนักมากเลยโค้ชแบบมีกระจิตกระใจออกกำลังกาย เพราะว่าเครียดไงคะเครียดต้องออก ถ้าไม่เครียดแต่โค้ชจะไม่ออกหนักหรอกยิ่งยิ่งเครียดยิ่งออกหนัก หนึ่ง ศูนย์ต่อไปนะคะท่าที่สามนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งแบ่งมาใช้ทำท่า mountain climber เตรียมตัว mountain climber นะคะ ไป ลึกไปกลับไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงข้อศอกแล้วรอบนี้นะคะดึงเข่าตรงๆจะได้ง่ายขึ้น หนึ่งนาที ไปกลับดึงให้ลึกไป ลึกไป ลึก ไปเกร็งตัวแข็งๆไป ลึกไป สามสิบวิแล้ว ดึงไป ดึงไป ดึง ไป ดึงไปดึงตรงๆพอไม่ต้อง knee to elbow ดึงตรงๆพอ อ่ะ กลับสู่ท่าแพลงตัวตรงบนกระดานเขย่าหน้าท้องให้แน่น หลังไม่แอน นะคะใช้แรงแขนนิดนึงท่านี้ หนึ่ง สิบวิสุดนาทีสุดท้าย ไป สี่สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ จบ ต่อไปท่าที่สามนะคะเราจะสไลด์ขาแทนที่จะทำท่าแชร์นะคะอ่ะ มาดูกัน เอนตัวนะคะ ในจุดที่หน้าท้องเก่งสไลด์ไปเรื่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆลอยไว้ ลอยไว้ เก่งหน้าท้องไว้ลอยอย่าตั้งฉากนะ เท้าเนี่ยลอยประมาณนี้ ไปเรื่อยๆ เก่งหน้าท้องไว้ อันนี้ลดท้องล่างนะ ได้ซิกแพคนะขอบอก อ่ะโค้ชหัวหายปะเนี่ย ลอย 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 ง่ายแล้วก็ไม่ง่ายนะโค้ชว่าเนี่ย ไปแล้วนะคะ เหลือแค่ยี่สิบวินาที ไปได้ได้สี่สิบละไปสี่สิบวิละ ลอยไว้ เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปนะคะท่า frog แทนท่า burpee ท่าสุดท้ายกันเตรียมตัว เล่นกล้ามท้องนะคะ full plank เสร็จกลับกลับ ยกพนมมือไป full plank เขม่าหน้าท้องแน่นกลับกลับ ยกมือ เมื่อการดึงเท้าเข้ามาโค้ชดึงถึงมือเลยนะ ไป full plank ให้เต็มที่ดึงมือเข้ามาอยู่ข้างมือดึงเท้าเข้าข้างมือ ดึงเท้าเข้าข้างมือแล้วก็พนมมือแล้วก็ไป ไปไปให้สุดเป็น full plank เอามือมาวางข้างเอาเท้ามาวางข้างมือ เออเอาเท้ามาวางข้างมือไป ไม่ต้องลุกลุกเดี๋ยวหน้ามืด แค่นี้ก็เก่งจะแย่แล้วนะคะใครทำไหวห้าท่าเนี้ยเก่งจะแย่โค้ชบอกได้เลย ใครปล่อยให้หลังแอนผิดนะ ใครปล่อยให้หลังแอนผิดนะตัวตรงมันจะได้อย่างนี้นะ อ่ะครั้งสุดท้ายแล้ว ยืดขาไปตัวตรงกระดานกลับกลับ ปุ๊บนั่งคุกเข่า นะคะอ่ะใครอยากมีกล้ามท้องไป ไป อ่ะเกร็งกล้ามท้องไว้นะคะเกร็งกล้ามท้องไว้โยกไป ไป เกร็งกล้ามท้องไว้นะคะคุณจะรู้ว่าคุณใช้กล้ามเนื้อท้องมากเลยนะคะเอ็นไป เอ็นไป ได้กล้ามต้นขาด้วยนะเนี่ย ตรงเนี้ย กล้ามเนื้อหลังท่านี้ได้กล้ามเนื้อหลังได้ซิกแพคได้ต้นขานะคะ สามสิบวินาทีแล้วไปเรื่อยๆอ่ะ ไป ลุย ใครไม่ไหว ท่าเบสิกเล่นท่าเมื่อกี้นะคะที่โค้ชสอนในเซตที่สอง ไป เลยอ่ะหมดแล้วต่อไปนะคะ knee knee to elbow นะคะอ่ะตัวตรงเป็นแพงดึงเข่าเข้าหาข้อศอกไป กลับ ไป กลับ ดึง ดึงหาข้อศอก กลับดึงหาข้อศอกกลับดึงเข่าเข้าหาข้อศอกกลับสู่ท่าแพงอ่ะ เขม่าพุงตลอดเวลาเกร็งลำตัวตลอดเวลา ท้องไม่แอนหลังไม่แอนตูดไม่โด่ ไปเรื่อยๆ อ่ะ แพงไว้ ใครไม่ไหว Mountain Climber ไปนะคะ ท่านี้ใช้แรงแขนมากๆได้แกนกลางลำตัว ได้แขน ได้หน้าท้อง ท้องล่าง กล้ามเนื้อท้องชั้นใน เหลือยี่สิบวินาที ไปเหลือสิบวินาที ห้าวินาที สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ต่อไปนะคะท่าแชร์ ใช้แขนอีกแล้วนะคะท่านี้ได้ก้นแขนหน้าท้องเตรียมตัวนะคะดึงให้สุด ให้ก้นล็อก ก้นล็อกแล้วค่อยลง ลงมาก้นเฉี่ยวพื้นขึ้นไปต่อ ก้นล็อก นะคะ ไปได้กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะคะท่านี้ กล้ามเนื้อหัวไหล่กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อท้อง ไป ไปต่อ ดึงพุงขึ้นให้สูงให้ก้นก้นล็อกนะคะ สามสิบวินาทีไปแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆ ขึ้น ห้าวินาทีสุดท้าย ครั้งสุดท้าย ต่อไป Russian twist แล้วนะคะ เอนลำตัว เกร็งหน้าท้องไว้ บอกแล้วนะคะวันนี้เป็นกลุ่มสร้างกล้ามเนื้อท้องนะคะจริงๆมันสร้างซิกแพคเลยแหละนะคะอ้าวไปบิด เอนลำตัวในจุดที่เกือบล้มเกร็งหน้าท้องบิดเกร็งหน้าท้องบิด ไม่ได้แกว่งแขนเล่น เราบิดกล้ามเนื้อท้อง ไป ไป ถ้าเหมือนง่ายกับโค้ชบอกเลยท่าวันนี้ไม่ง่าย เพราะคุณมองอยู่คุณรู้สึกไม่เห็นมีอะไรเลยลองทำดูคนทำก็จะรู้ว่าท่าวันนี้ไม่ง่ายนะคะ แม้กระทั่งท่าง่ายของเซตที่สองก็ไม่ง่ายค่ะ สามสิบวินาทีแล้ว เอาเกร็งหน้าท้องไว้ ไปบิด เอาบิด ยี่สิบวินาทีสุดท้ายเอนตัวนะคะให้ใช้กล้ามเนื้อท้องด้วยอย่าตัวตั้งๆเอาบิด สิบวินาทีสุดท้าย ฮู้ วันนี้ใช้กล้ามเนื้อท้องสุดๆเลย อ่ะ ไปนะคะท่าสุดท้าย burpee อ่ะวันนี้นะคะถ้าใครรู้สึกว่าล้าแขนไม่แปลกโดนแขนสามท่า ไม่แปลกเลยโดนแขนสามท่าเลยไป burpee ตัวตรงเป็นกระดานตั้งแต่กระดูกต้นคอจนถึงหน้าแข้งตัวตรงกระดานเขม่วพุงแน่นๆดึงมือเข้าหาดึงเท้าเข้าหามือ ยืดหน้าท้องขึ้น ไป plank กลับกลับ ยืด ไป plank plank กลับกลับ ยืด ไปเรื่อยๆ หนึ่งนาที ยืด ใครอยากได้ซิกแพคแชร์ไว้นะคะ โอ้ ท้องหายย้วยแน่โดน plank ไปหลายท่าเลยขอบอก อุ๊ย ไปเรื่อยๆ plank plank กลับกลับ ยืด ไป กลับกลับ ยืด plank plank กลับกลับ ยืด ไปครั้งสุดท้าย กลับกลับ ยืด